สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะริศอยู่ที่ถนนเยาวราชค่ะ ตรงข้างหน้าเป็นแยกราชวงศ์นะคะ ถนนเยาวราชตัดกับถนนราชวงศ์ค่ะ ตรงนี้ก็คือแกรนด์ไชน่าโฮเทลนะคะ เดี๋ยวริศจะพาเดินดูบรรยากาศช่วงเย็นๆที่เยาวราชกันนะคะ ช่วงนี้พระอาทิตย์ตกดินเร็วประมาณห้าโมง ห้าโมงกว่าๆนิดๆนี่ก็ตกดินแล้วนะคะ วันนี้ก็คือวันที่ห้านะคะธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ค่ะ เวลาประมาณห้าโมงเย็นค่ะ ตรงนี้ไปสำเพ็งนะคะท่าเรือราชวงศ์ กรุงเทพต้องข้ามถนนตามจังหวะไฟนะคะ ไฟเขียวให้คนเดินข้าม แต่ก็ต้องดูด้วยนะเพื่อนๆ มาแล้วถิ่นมังกรค่ะ ของตอนรอบเย็นนะคะ เริ่มตั้งแล้วนะ ภัตตาคารเชียงกรีล่าค่ะ ร้านขนมขายดี เดี๋ยววันนี้เรามาดูซิว่ามีนักท่องเที่ยวเยอะไหมนะ เจ๊น้อย เจ๊น้อยขายทั้งวันเหนื่อยแล้วค่ะนั่งแล้ว จะตรุษจีนแล้วเหรอนี่ เนี่ยของกินตั้งแล้วเพื่อนๆ กี่เพ้า ไข่จ้อ เราถึงหน้าตลาดเก่านะคะ เจ๊เหว่าว ขายดีทุกรอบค่ะ มากี่ทีก็ขายดีนะ มีกระเฉดเจ๊สอนกระทะร้อนค่ะ มีฮ่องกงมักกะโรนี หมูสะเต๊ะ คนเริ่มเดินกินกันตั้งแต่ตอนเย็นแล้วนะคะ ก็ช่วงหัวค่ำช่วงดึกๆก็จะเยอะ เยอะกว่านี้ ปอเปี๊ยะสดนะคะ เนยกรอบยักษ์ ดูนิดนึงนะ เนี่ยเขาเอาพัดลมพัดอย่างเงี้ย กลิ่นจะหอมไปทั่วเลย คิวเยอะนะ ตรงนี้ก็เป็นมุมมหาชนนะคะ ตลาดเก่าค่ะเพื่อนๆ ตรงข้ามกับเยาวราชหกนะคะ ไปตลาดเก่า ช่วงเจนะคะ คนจะเข้าไปจับจ่ายซื้อของกันในนี้เยอะมากนะคะ เยาวราชหก ตรงนี้เป็นศาลเจ้ากวนอูค่ะ ตลาดเก่าจะมีขนมรังผึ้งนะคะ เจ้าคุณลุงอ่ะอยู่เจ้านึงอร่อยมากเลย คุณลุงไม่ได้เรียกรังผึ้ง เดี๋ยวก่อนลิเคยรีวิวแกด้วย ไม่อยู่อ่ะ แกงกะหรี่นายโย่ง ผลไม้ ปลาหมึกนะคะปลาหมึกเจ้านี้ก็คิวยาวตั้งแต่เริ่มตั้งร้านเลย เจ๊เข่งหมึกย่างเฮียเม้งเกาลักนะคะ เนี่ยเพิ่งตั้งร้านค่ะเพื่อนๆคนต้องเข้าคิวแล้วนะ อากาศดีค่ะเพื่อนๆคนออกมาเที่ยวนะช่วงเนี้ย save ดีๆนะคะ ป้องกันตัวเองดีๆนะ ลิเตือนตัวเองด้วย <laughs> ตัวลิศเนี่ยช่วงอากาศเย็นนะคะช่วงหน้าหนาวลิศก็อยากออกเหมือนกันนะทุกทีลิศจะออกช่วงเช้าแต่พออากาศดีนะคะหน้าหนาวช่วงเย็นอยากออกจากบ้านนะ อยากเที่ยวอยากเดินเล่นตอนเย็นๆบ้างนะคะเปลี่ยนบรรยากาศเพื่อนๆจะได้เห็นบรรยากาศตอนเย็นๆบ้างเนาะ ดูช่องลิศเจอแต่พระบิณฑบาตนะคะแม่บอกเจอแต่พระบิณฑบาตลูก ต่างชาติมาแล้ว อันนี้ กะลอจี้ค่ะ เป็นแป้งนะคะแล้วก็คลุกงาน้ำตาลเกลือ ถั่ว จะเค็มๆหวานๆตัดกันมันๆอร่อย ก็สมัยนี้เขาจะประยุกต์แล้วนะคะทอดเมื่อก่อนจะจี่แบนๆแต่ลิศก็ยังไม่เคยเจอค่ะแบบกระทะแบนสมัยเก่านะคะ ไม่ทันเขาบอกว่าให้ไปสมุทรสาครเจอ ร้านนี้เป็นร้านรังนกแปะก๊วยนะคะบัวลอยน้ำขิง ของอร่อยนะคะของมีคุณภาพราคาสูงนิดสูงหน่อยนะคะแล้วลูกค้าเต็มใจจ่ายนะ แล้วก็เป็น เป็นสีสันด้วยเพื่อนๆมาเยาวราชก็อยากจะกินนู่นกินนี่นะคะ ปั้นจีบยักษ์เยาวราช นี่ร้านนี้เพื่อนๆนี่คิวยาวโคตร ให้ดูนะเข้าแถวคิวต่อคิวจดคิวกัน น้องกายน้องก้าวนะคะ เอ ตรุษจีนเมื่อไหร่ไม่รู้นะคะ ตอนนี้รู้สึกคนจะ มาจับจ่ายซื้อของแบบพวกโคมไฟพวกอะไรกันแล้วนะ ชุดกี่เพ้าก็เริ่มขายแล้ว คนเยอะอะเพื่อนๆ ก๋วยจั๊บอ้วนอ้วนโภชนานะคะ ดูคนซะก่อน เฮียชัยนะคะ กระเพาะปลา เพื่อนๆ กล้องต้องชูเหนือหัวเลยนะคะ คนเยอะมาก น้ำผลไม้สดนะคะ สุยกล้วยเยาวราชนะคะ ถนนเยาวพานิช ถนนเยาวพานิชห้างทองหัวเส้งเฮง ถนนนี้ไปหาป้าอุดมได้นะคะ ข้าวแกง ยี่สิบบาทค่ะ ข้าวแกง ยี่สิบบาทเยาวราชขวัญใจมหาชนนะคะ ตรงเข้าไปแล้วเลี้ยวซ้ายนะคะ จะเจอ ป้าอุดมกับลูกๆของแกนะคะ ขายอยู่หน้าโรงเจนะคะ หน้าศาลเจ้าแม่กวนอิมค่ะเพื่อนๆ แวะไปอุดหนุนกันได้นะคะ ฝั่งนู้นมีเกาลัดญี่ปุ่น ถนนแปลงนามค่ะ ถนนแปลงนามยังไม่เคยไปเดินเลย ตรงนี้เดินบ่อยแล้ว เพื่อนๆ เราข้ามไปแปลงนามกันบ้างไหม ไม่ ไม่รอคำตอบแล้วรีบข้ามมาแล้ว เกี๊ยวซ่า น้องอัน บุรพาลังนก หมูสะเต๊ะแปลงนามนะคะ ครัวพรละไม ข้าวต้มปลาข้าวต้มแห้ง เจค่ะ คุณป้าขายเจนะคะ โหบรรยากาศดีเพื่อนๆ ลมเย็น มัวแต่มองคนนะคะ หน้าจอแทบไม่ค่อยได้มองเลย ซอยพิพากษาสองค่ะ วัดมงคลนะคะ มงคลสมาคมค่ะ กระเพาะปลาเจมารี เปลี่ยนบรรยากาศจากเดินตรงๆนะคะ เพื่อนๆอ่าเข้ามาทางถนนแปลงนามบ้างนะคะ ถนนแปลงนามของกินเยอะนะ ข้าวต้มนะคะข้าวต้มสามทับหนึ่ง Street Food นะคะ ดูซิทะลุไปไหน ยังไม่เคยมาตรงนี้เลย จะออกมาทะลุ เจริญกรุงสิบแปดนะคะ เอ็ม อาร์ ที นะคะรถไฟใต้ดินวัดมังกรค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเดินออกแล้วเราไปทางถนนเยาวราชตรงๆนะ ให้ดูอีกฝั่งหนึ่งมั่ง ถนนเส้นนี้ไม่ยาวนะคะประมาณไม่ถึงสองร้อยเมตรมั้ง ของกินเยอะนะคะ ร้านนี้เป็นร้านหมูกระทะค่ะ ร้อยเก้าเก้า รอบที่แล้วมาคลองโอ่งอ่างนะคะเพื่อนๆเขาปิดถนนรถไม่ผ่านกลับบ้านไม่ได้ ลิศต้องเดินไปถนนเจริญกรุงอะค่ะตรงสามยอดอะตรง เอ็ม อาร์ ที สามยอดอะแล้วต่อสายแปดกลับปิดถนนหมดเลยนะคะเพราะว่าช่วงนั้นจะเป็นลอยกระทง หูฉลาม อ่ะออกมาเส้นหลัก เริ่มตั้งร้านกันแล้ว ฝั่งนู้นนะของกินจะเยอะลิศก็พาเพื่อนข้ามอีก แน่นนะคะ คนแน่น ของน่ากิน เข้าแถวกันแทบทุกร้านเลยอะค่ะเพื่อนๆ ลิศยังไม่ค่อยเห็นชาวต่างชาตินะคะ น้อยนะ คนไทยเยอะ ถนนพดุงด้าวค่ะ หูฉลามแดงประหลั่นดี ปลาหมึกสดเยาวราช เกี๊ยวซ่าชยานิน <laughs> ดูบรรยากาศกันซะมากกว่านะคะ คลิปนี้คนเยอะ เข้าไม่ค่อยถึงร้านเท่าไหร่ นายอ่างบะหมี่เกี๊ยวค่ะ เกี๊ยวกุ้ง รถติด ประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆของกินก็จะ ยาวๆไปนะคะ ก็ ที่เยอะๆก็เมื่อกี้นะคะ ตรงที่ที่ผ่านมา ตรงไปเรื่อยๆก็จะเป็นแยกเฉลิมบุรีนะคะ แล้วก็เป็นศาลเจ้าแม่กวนอิมนะคะ เทียนฟ้าค่ะ มูลนิธิเทียนฟ้านะคะ ไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมได้นะ ไม่รู้ปิดหรือยังอ่ะ เดี๋ยวอยากไปไหว้อยู่นะ ไปกันไหม ดูสายรถเมล์นิดนึงนะคะ ถ้าเราไปถึงศาลเจ้าแม่กวนอิมเทียนฟ้าแล้วก็จะอยู่เยื้องๆกันนะคะฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นวัดไตรมิตรนะคะทะลุวัดไตรมิตรออกไปก็ตรงนั้นก็จะเป็นด้านหน้าเป็นถนนสุกรค่ะมีเจ้าอร่อยหลายเจ้านะคะเป็นข้าวหมูแดงนะคะมรกตโจ๊กนะคะแล้วก็มีร้านอร่อยๆตรงในซอยสุกรเยอะนะ ทะลุออกไป ก็เป็นหัวลำโพงค่ะเพื่อนๆถนนเขาจะวนๆกันอยู่อย่างเงี้ยในกรุงเทพอ่ะ ใครไม่รู้ก็จะงงๆอยู่อย่างเงี้ยแหละค่ะรีบมาเดินนะคะมาขึ้นรถก็หลงๆหลายรอบ เดินก็หลงขึ้นรถก็หลงขึ้นคนละฝั่งมั่งก็มีนะคะสมัยมากรุงเทพใหม่ๆ ริขึ้นรถเมล์คนละฝั่งประจำเลยอ่ะ กว่าจะรู้ตัวก็เลยไปแทบจะสุดสายแล้วอย่างเงี้ยสมัยเด็กๆนะคะสิบแปด สิบเก้า วัดสัมพันธวงศาราม วัดเกาะค่ะ ตรงนี้สวยนะ แยกเฉลิมบุรีนะคะเพื่อนๆ ข้ามถนนปราบเซียนเหมือนกันนะตรงเนี้ยที่เนี่ยรถเยอะ เจ๊อ้วนรัดหน้ายอดผัก
เอาอะไรห้าเจ็ด เอาละห้าเจ็ด แล้วมันย้อยขนาดนั้นนะจับจับ
ลิ้มเฮียงฮัทช็อปนะคะจะเป็นขายพวก อาหารจีนนำเข้าอะค่ะพวกบะหมี่พวกอะไรพวกนี้นะคะเนี่ย ไออีหวานเย็นเจ้าอร่อย ข้าวต้มปลาเจ้าเก่าแปลงนาม เหมือนคลิปนี้ลิจะเดินเร็วนะ เริ่มเมื่อย <laughs> ไชน่าทาวน์มินิมาร์ท ตรงไปนะคะก็จะไม่ไกลตลาดน้อยแล้วอะเพื่อนๆแต่วันนี้ไม่ทันละเย็นมากแล้วนะคะ ถ้ามาถึงตรงนี้ก็ไม่ไกลจากตลาดน้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็ถ้าใครมาช่วงกลางวันอย่างนี้ก็เดินเล่นได้ยาวๆไปเลยนะคะ เนี่ยถึงแล้วค่ะเพื่อนๆมูลนิธิเทียนฟ้าศาลเจ้าแม่กวนอิมนะคะ ลิศเคยมาฝังเข็มกินยาจีนนะคะ มาบ่อยค่ะ แล้วก็มาไหว้เจ้าแม่กวนอิมด้วย มาขอพรนะคะ ฝั่งตรงข้ามเป็นวัดไตรมิตรค่ะ เป็นด้านหลังของวัดนะคะ เมื่อก่อนตอนที่ ชาวต่างชาติเข้ามาเยอะๆเนี่ยรถทัวร์จอดเต็มเลยนะคะ ทัวร์จีนนะคะ ก็จะมาเที่ยววัดนี้กันเยอะมาก ไปไหว้ศาลนิดนึงนะคะ
แต่ว่าหยดตาม อันนี้มันอันตรายระวังหยดใส่มือนะ มันอันตรายมากน้ำตาเทียนทำไมหยดใส่มือเปิดดูในคลิป ไฟใหญ่มากเลย ผมไม่กล้าดู
เอาละค่ะเพื่อนๆวันนี้ริศปิดคลิปตรงนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชมและติดตาม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ